สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการสร้างชิ้นงานแล้วก็การส่งงานใน Google Classroom นะครับที่ครูได้ มอบหมายงานในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นเลยทุกคนเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับถ้าทำในคอมพิวเตอร์ นะครับเปิดเบราว์เซอร์ Chrome ขึ้นมานะครับจากนั้น นะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ Classroom ของแต่ละคนอันนี้ครู ข้ามขั้นตอนเลยนะครับสมมติว่าตอนนี้ทุกคนเข้ามาที่ห้องของตัวเองห้องของครูนะครับทุกคนจะพบกับ4โพสต์นี้ นะครับซึ่งโพสต์ที่เราต้องส่งก็คือโพสต์ใบงาน1 2 3นะครับ แล้วถามว่าทำงานยังไงมาดูกันเลยนะครับ คลิกไปที่โพสต์ใบงาน นะครับจากนั้น ให้เราทำยังไง สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ ให้ เพิ่มหรือว่าสร้างเท่านั้นนะครับกด แล้วก็เลือกที่เอกสารนะครับย้ำนะครับเลือกที่เอกสาร คลิก รอสักครู่ เขาก็จะสร้างเอกสารให้เราแล้วเราทำยังไงเราก็ต้องคลิกเปิดเอกสารเพราะว่าเห็นไหมครับเขาไม่ได้เปิดให้เราอัตโนมัติเราก็คลิกเปิด นะครับ เมื่อคลิกเปิดแล้วเหมือนกับ Word ทุกคนทำยังไง วิธีทำนะครับ ให้ ก๊อปหัวข้อนะครับ
อย่างตัวอย่างที่ครูทำให้ดู ก๊อปหัวข้อมาวางนะครับซึ่งข้างบนเป็นตัวหนา นะครับ แล้วก็ตามด้วยดอกจัน ทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมดเลย
ส่วนฟอนต์ ครูจะให้ทุกคนนะครับ ใช้ฟอนต์อะไรก็ได้นะไม่จำเป็นแต่ขอขนาดข้อความเป็น16แล้วกัน
นะครับ ให้ครูอ่านง่ายหน่อย16แบบนี้นะครับถ้ามันเกินก็ลบ ในอันนี้ในกรณีในคอมนะครับ จากนั้นทำยังไง
ไงต่อ
ก็ไปก๊อปโจทย์มานะครับ สมมติว่า แต่ต้องโจทย์ต้องชิดซ้ายนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ไปหาคำตอบจาก โพสต์ใบความรู้ที่ครูโพสต์ไว้ให้นะครับส่ง
สมมติว่าทุกคนได้คำตอบหมดแล้ว
นะครับ ด้านล่างสุดนะครับของหน้านั้นของแต่ละหน้า ของชิ้นงาน
นะครับของชิ้นงาน ให้ทำอะไร กึ่งกลาง
ให้พิมพ์ชื่อนะครับชื่อตัวเอง พิมพ์ตามครูเลยนะครับปวช 2 ศึกษา บ้านห้วยลาด แบบนี้
นี่แค่แผ่นเดียวในกรณีที่
โจทย์และเนื้อหาไม่เกิน1หน้า ห้ามนะครับ ถ้าโจทย์และเนื้อหาไม่
เยอะ แต่รายชื่อไปอยู่หน้าที่2อย่างนี้ โดนหักคะแนนนะครับสำรวจดูให้ดีก่อนที่จะส่ง นะครับอย่างเช่นของครูเห็นไหมครับเนื้อหาไม่เยอะ นะครับที่จะมาตอบสมมติว่าเนื้อหามีแค่ภายในหน้าเดียว ชื่อสกุลระดับชั้นแล้วก็ เนี่ย การศึกษาในโรงเรียนจะอยู่ในหน้าเดียวกันกับโจทย์และเนื้อหานะครับสมมติว่าเสร็จแล้วทำยังไง กดแชร์นะครับทุกคนต้องกดแชร์ ถามว่ากดส่งได้ไหมก็ได้นะครับแต่ครูขอแนะนำเป็นกดแชร์แล้วกัน ให้ทุกคนกดแชร์ นะครับแชร์ไปที่ใคร ไม่ต้องเลือกใคร นะครับเสร็จสิ้น สมมุติว่าหน้านี้เสร็จแล้ว นะครับหน้านี้เสร็จแล้ว เราก็ปิด นะครับปิดหน้าที่ เราทำเนี่ยไป นี่จากนั้นห้ามปิดตรงนี้นะครับห้ามปิดโดยเด็ดขาด จากนั้นกดส่ง กดส่งแล้วกดส่งอีกหนึ่งครั้ง ถ้าขึ้นคำว่ายกเลิกการส่งนี้แสดงว่าการส่งนั้นเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย นะครับ ย้ำนะครับก่อนที่จะส่งตรวจดูความเรียบร้อยให้ดี นะครับงานนี้จะครบกำหนดส่งนะครับในวันที่ 20 ก็คือพฤหัสหน้าเวลาเที่ยงตรง นะครับ ครูหวังว่าทุกคน คงจะมีความรับผิดชอบ นะครับใน งานที่ครูสั่งนะครับส่งตรงเวลา นะครับครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือกับครูนะครับ ครูก็มี ไว้เพียงเท่านี้ นะครับถ้าใครมี ข้อสงสัยอะไร นะครับข้อสงสัยอะไร ให้ฝากหัวหน้านะครับฝากหัวหน้าถามมาที่ครูได้นะครับ โอเคสวัสดีครับ